ค่ะ ชื่อนุชนะคะ หลายๆคนนะคะชอบเรียกเปาเปานะคะ เดี๋ยวนี้ เลิกกินแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่านุชมาทำอะไรนะคะวันนี้นุชถ่ายคลิปนี้นะคะเพื่อนะคะก็คือจะเป็นในส่วนของคำแนะนำผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งนะคะ นี่เลยวันนี้มี Pearl Nourishing Cream มานำเสนอนะคะ หลายๆท่านเนี่ยใช้ครีมไข่มุกของเราแล้วยังรู้สึกว่าหน้าตัวเองมันๆเยิ้มๆอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้นุชมีหนึ่งเคล็ดลับมาให้นะคะสำหรับคนที่นะคะต้องการที่จะควบคุมความมันนะคะ นี่เลยชิ้นนี้เลยแนะนำนำเสนอมากนะคะ ชิ้นนี้เขาเรียกว่าชิฟฟ่อนเค้กนะคะ หลายๆท่านอาจจะเคยใช้แล้วนะคะ เวลาคุณทาครีมไข่มุกเสร็จใช่ไหมคะ เราก็นี่เลยนะคะ แต้ม 5 จุดนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ ใช้ไม่เปลืองด้วยแค่นิดเดียวนะคะ นิดเดียว เสร็จแล้วคุณก็เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าเราเลยนะคะ เกลี่ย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 ให้ทั่วใบหน้าเราเลยนะคะ ชิฟฟ่อนเค้กชิ้นนี้นะคะ มีส่วนช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันให้กับหน้าเรานะคะ เวลาเราใช้ปุ๊บทาครีมไข่มุกเสร็จแล้วก็ทาชิฟฟ่อนเค้กลงใช่ไหมคะ แต่งหน้าตามปกติแค่นี้หน้าเราก็ไม่มันแล้วนะคะ เป็นไงคะ สุดยอดไหมคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ นุชจะ นำผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนมาแนะนำทุกท่านก็ติดตามกันละกันนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย
ฟรีคอนเสิร์ตก่อนเลยจาก